สวัสดีครับพบกับช่องมือรถมือสองสินนครนะครับ วันนี้ก็มีรถมานำเสนอขายแล้วนะครับ รถสวยราคาประหยัดนะครับ อันนี้จะเป็น All New D-Max นะครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับ ตัวนี้เป็น X Series นะครับ จะได้แกะเจ้าของเก่าแกะ พวกสเกิร์ตออกแล้วครับ แล้วก็ แกะสติกเกอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว สองพันห้าร้อย นะครับ รถสภาพสวยนะครับ เก็บงานมาแล้วนะครับ รถได้เดิมนะครับ ก็ เก็บงานไปก็จะเป็นพวกเก็บสีภายนอกนะครับ แค่นั้นเองนะครับ รถไม่มีชนหนักนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิม นะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูภายในนะครับ อันนี้ได้ภายนอกก็จะเป็นจัดทรงมาแล้วนะครับ ได้ล้อนะครับ ล้อเป็นของ Speed Fast นะครับ กระจกไฟฟ้านะครับพวงมาลัยนะครับ เป็นลายไม้นะครับ เพจแดงนะครับ โลโก้แดงนะครับ ด้ายแดง นะครับ พวกนี้ก็เจ้าของเก่าเขาถอดออกไปหมดแล้ว นะครับ ก็เป็นสภาพนี้นะครับนะ ภายในก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นโคมดำนะครับ พวกภายในนะครับ จะเป็นคอนโซล โคมดำนะครับ อันนี้หน้าไมค์ จะอยู่ที่สองแสนนะครับ ไมล์สองแสนนะครับ รถขับดี เครื่องดี เกียร์ดีนะครับ วิ่งดี ดูนะครับ รถมือสองนะครับ สภาพก็ตามความ พอใจนะครับ อ่า ลูกค้า ก็ตัดสินใจดูนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ เครื่องยนต์ก็ เดิมๆครับ อันนี้ได้ท่อนะครับนะ ได้ท่อ เก็บท่อมาแล้วนะครับ ขออนุญาตฝากระโปรงนะครับ เลยนะครับ ไปดูนะครับฝากระโปรง L H R H อยู่นะครับ R L Home นะครับเพจเปิดอยู่ครบนะครับ เครื่องดีนะครับ เครื่องดี ที่ไม่มีไอนะครับ นี่เครื่องยังเย็นๆนะครับสตาร์ทใหม่ๆ ไฟก็จะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ โปรเจคเตอร์ก็มีไฟ สปอตไลท์ตัดหมอกนะครับ เร่งเครื่องให้ดูนะครับ นิดนึง นะครับอยากเร่งแรงนะครับ อยู่ในบ้านนะครับ เดี๋ยวบ้านใกล้เรือนเคียงเขาจะว่านะครับ โอเคนะครับตอนนี้ปี สองพันสิบสอง นะครับ เอกสารครบโอนภาษีไม่ขาดนะครับ ตอนนี้ภาษีไม่ขาด อันนี้ <coughs> ขายนะครับเงินสดนะครับสดยกเล่ม สองแสนหกหมื่นบาทนะครับสองแสนหกหมื่นบาทนะครับ ราคานี้ก็ก็เป็นราคานี้เลยนะครับรถพร้อมใช้งานนะครับ พูดถึงราคานี้สำหรับท่านที่มีเงินสดนะครับ น่าซื้อนะครับ เพราะว่ารถได้มีการเก็บ งานมาแล้วนะครับ ภายนอกนะครับ อ่าบางส่วนนะครับอย่างตัวเครื่องอะไรมันดีอยู่แล้วครับ ภายนอกภายในก็สวยนะครับ ประหยัดเงินนะครับสองแสนกว่าบาทไม่ต้องไปเป็นหนี้เป็นสิน นะครับ ถ้าสดพร้อมโอนก็สองแสนหกหมื่นห้าพันนะครับ อ่าหรือยังไงก็ลองโทรมาคุยกันดูนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ